ไปแล้ว
มาแล้วครับ ยังไม่ไล่เดี๋ยวก่อนตอนนี้ บอลคู่เอก
โอ้โห
ในสกอร์นำมา 1-0แล้วระหว่างที่ผม
นะฮะจังหวะเหลือเวลาราว7 นาทีครึ่ง
ปีนขึ้นมาบน โอ้ย บนอัฒจันทร์ในชั้นลอย ก็บอลเข้าก็เข้ากันพอดีเลย เลยอดชมประตูแรกเลยครับ นี่มาแล้ว
เอาแล้วครับตอนนี้มาเป็นการคิกยิงออกมาของทางลำเจียครับ
เพราะว่าคู่นี้คู่เอก
โอ้
มาแล้วฮึบ
พูดไปเรื่อยๆครับ เอาเป็นผู้สับประตูของทางของจวนมาจังหวะนี้ออกมาปุ๊บ
อ๋อคลองจวนกับลำเจียกครับอู้แล้วงัดสวยแต่ว่ายังกลับ
ตีบอลจังหวะนี้แกกล้าเล่นกันเหลือเกินเอาทางของจวนออกทางหมุนซ้ายหมุนขวามาติดลำเจียกเข้ามาจังหวะนี้ผมว่าแนะนำว่าแต่แบบนี้ใจเย็นกันนิดนึงอะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโหแล้วชิงเหลี่ยมกันอยู่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไล่อยู่ทางด้านหลังกรรมการจอได้อย่างดี
หยุดก่อนครับกลัวเดี๋ยวฟาวครับก็เลยหยุด
หมุนตัวซ้ายหมุนมาเริ่มเตะเริ่มโตเริ่มเตะเริ่มโตเข้าไปเริ่มกรรมการโอ้โหเริ่มคุมได้ล่างศึกษาประตูตูนนั่นนี่อยากได้ของทางลำเจียกยังออกมาในฝั่งซ้ายแต่ว่าได้ไหมยังหมุนได้อยู่ก็จังหวะ
ฮึบ ฮึบ เอ้ย ตรึง พอประมาณครับไม่ตรึงมากไป
50-50 รางวัลกันด้วยนะทั้งสองทีม